ตำหัวไชเท้า จะพามาอัปเดตต้นองุ่นป่าเกาหลีที่เราปลูกไว้เมื่อ องุ่นป่า สี่สิบห้า วันค่ะทุกคน
แล้วก็มีสวนผักนะครับ
ต้นหอมที่เรากินต้นกับต้นหอมที่เราปลูกกินหัวนี่คนละชนิดกันนะคะทุกคน พี่เห็นใครอยู่ข้างหลังเราอ่ะ สวัสดีค่ะบี
สวัสดีครับ บีที
ที Family
Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะบีที
สวัสดีครั บ บีที Family นะครับ
Family นะคะ ทุกคนคะวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สองพันยี่สิบห้านะครับ
วันนี้บีกับวิธีจะพาทุกคนมาทำก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ส้มตำหัวไชเท้ากินค่ะ สำหรับวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมี
ก๋วยเตี๋ยวเรือซื้อมาวันนี้สามห่อนะครับ
เป็นห่อละ สี่พัน วอนค่ะ สามห่อ แล้วก็หัวไชเท้า สองพัน วอนค่ะ วันนี้นะคะบีกับพี่จะพามาอัปเดตต้นองุ่นป่าเกาหลีที่เราปลูกไว้เมื่อเดือนกว่าๆที่แล้ว
ใช่
ตอนนี้
ไปดูกันเลยนะครับ
ทุกคนคะ ตอนนี้ต้นองุ่นป่าของเราก็อายุประมาณ หนึ่งเดือนครึ่งนะคะ หรือว่า สี่สิบห้า วันค่ะ นี่นะคะ งอกแล้วเป็นใบผลิออกมาแบบนี้ทุกคนเห็นไหม เขาเรียกว่าแตกยอดเนาะ แตกยอดออกมานะคะ องุ่นป่า สี่สิบห้า วันค่ะทุกคน
แล้วก็มีสวนผักนะครับ
ในมุมนี้ก็จะเป็นสวนองุ่นป่า ตรงนี้ก็จะเป็น
แปลงผัก
แปลงผักสวนผักของเราค่ะทุกคน อันนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วเนาะ
หนึ่งสัปดาห์แล้วครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมี
ก็เริ่มติดกันแล้วนะครับ
ผักสลัด ผักชี ผักชีฝรั่ง แล้วก็มีพริก โหระพา แล้วก็
เขือ
มะเขือนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นต้นโหระพาห้าต้นนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือสามต้น แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมผักชีนะคะ มีผักชีฝรั่งด้วย นี่ก็จะเป็นต้นผักสลัดค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
ต้นพริก
พริกนะคะ ก็จะมีพริกไม่เผ็ดสองต้น แล้วก็จะมีพริกขี้หนู พริกชี้ฟ้า แล้วก็พริกจินดาค่ะ
สามพริก
เราจะเป็นมุมเพาะพันธุ์เมล็ดนะคะ นี่แตงโมค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ผักกระแยงใส่แกงหน่อไม้ มุมนี้ก็จะเป็นต้นผักสลัดที่เราซื้อมานะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ต้นกล้านะคะ ปลูกได้หนึ่งวันแล้วนะคะ สะระแหน่ของคุณซอนะคะ ที่เรามาชำไว้ค่ะ ทุกคนคะนี่เป็นผักสะระแหน่ที่ซื้อมาจากคุณซอเป็นยอดนะคะ แล้วก็เรามาชำไว้ตอนนี้ติดแล้วค่ะ นี่คือต้นหัวหอมนะคะ ปลูกได้ หนึ่งสัปดาห์ค่ะ จะเป็นต้นหอมแบ่งนะคะ หรือว่าหอมบัวนะคะ ปลูกได้ หนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ ทุกคนคะนี่เป็นความรู้ใหม่ของบีนะคะ แต่พี่ทีรู้แล้วเนาะ ต้นหอมที่เรากินต้นกับต้นหอมที่เราปลูกกินหัวนี่คนละชนิดกันนะคะ ทุกคน คือต้นหอมที่ปลูกกินหัวจะสามารถกินใบได้ สามสี่ เดือนเนาะ แล้วก็จะลงหัวใบก็จะแห้งก็จะได้กินหัวเป็นต้นหอมแดงแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ
ใช่
อันนี้จะเป็นต้นหอมแบ่งนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นพืชที่ปลูกผักที่ปลูกกินใบนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเอา ต้นที่เราซื้อมาเนี่ย ตัดครึ่งแล้วเราก็เอามาเสียบแบบนี้ทุกคนจะสามารถกินได้ตลอดไปเลยค่ะ เป็นการกินต้นนะคะ
แล้วเวลามันงอกขึ้นมันมีต้นเราก็แบ่งแบ่งออก
เนาะ ตัด สามารถตัดกินได้เลยตลอดไปนะคะ
ครับ แล้วนี่ครับมันมันสามารถแบ่งออกได้เป็น แยกไปปลูกอีกนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้ใหม่ที่สำหรับแบ่งปันคนที่ยังไม่รู้นะคะ นี่ เพิ่งเข้าวงการก็เลยเพิ่งได้ศึกษานะคะ ทุกคน ตอนแรกเข้าใจผิดมาตลอดเลยว่า เอาหอมหัวแดงมาปลูกนะคะ แล้วก็จะเป็น ต้นหอมให้เรากินตลอดมันไม่ใช่นะคะ ก็คือ เป็นคนละชนิดนะคะ ทุกคน หอมแดงคือหอมแดง
ครับ
หอมแบ่งคือหอมแบ่งนะคะ เรียบร้อย ไงจ๊ะแซ่บๆจ้าตำหัวไชเท้า
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำหัวไชเท้าแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปค่ะ มาลงมากินกันเล
กินกันเลยนะครับ
ย
ร้อนๆเลย
นี่ค่ะ อาวุธ
ก๋วยเตี๋ยวเรือกระทะร้อน
อันนี้ส้มตำหัวไชเท้าแซ่บๆที่สวนผักของเรา
มีเส้นนะครับ
อ
เส้นืสำเร็จรูปมาแล้ว
ม แซ่บ
ดูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เหมือนเดิม ลูกชิ้นจัดหนักจัดเต็ม เขาให้ใส่เส้นแค่ยี่สิบวิเองนะพี่ เป็นไงก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้อนร้อน อืม เส้นเหนียวนุ่มมาก
เส้นเหนียวจริงๆ
ดูดิ อืม
อื้อหือ
ส้มตำหัวไชเท้ายัง
แซ่บ
มาเผ็ดทั้งร้อนเลยทีเนี้ย อ
ส้มตำหัวไชืเท้า
ม สดชื่นมากอะ
กิน อากาศยามยามเย็นเนาะ
ช่วงเย็นค่ะ แล้วก็หนาวด้วย
เส้นเหนียวนุ่มมากครับลองชิมน้ำดู สดแบบเกาหลีนะครับ ร้อนมาก
<laughs> อร่อย
แต่ว่าเราไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วเพราะมีเครื่องปรุงมาแล้วเนาะ
เรียบร้อย
ดูเส้นครับเหนียวมาก เหนียวนุ่มเหนียวหนึบๆเลย อืมร้อนอ่ะ
ร้อน โอ้โห อันนี้เราใส่เกินยี่สิบวินะทุกคน มันก็เลยจะม้วนกันแบบนี้ อ้อมล่อมเลย อืม เผ็ดๆร้อนๆไหม กินแบบนี้สดชื่นดีทุกคน
เรามีหมูชิ้นด้วยนะ ร้อนร้อนสะใจดี
ว้าว เส้นเราไม่เยอะนะ นี่ พี่เห็นใครอยู่ข้างหลังเราอ่ะ
เอ้า มาตอนไหนเนาะ
ร้อนมันเผ็ด สักแต่ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
ร้อนเผ็ด
ร้อนเผ็ดมาก
ลูกชิ้นอร่อยมาก หมดห่อเหมือนเดิม
ทำนี่อร่อยมากครับ อืม เอา โอโมแมวครับ
อืม แซ่บ หม้อใหญ่ อาจจะกินไม่หมดก็ได้ ไม่เน้นกินเยอะนะเน้นกินอิ่มพอ อืมร้อนมาก
ร้อนเส้นเหนียวมาก
เหนียวนุ่มมาก หมูด้วย เหมือนเดิมต้องจัดหนักจัดเต็ม อืม หวานมาก
ดูเส้นดูเส้นครับดูเส้นดูความไหลลื่นของเส้น
อื้อหือ อากาศเย็นๆนี้ ร้อนๆเผ็ดๆเลยนะ ลมหนาวมาอีกแล้ว สิบเอ็ดองศาค่ะวันนี้ สิบเอ็ดองศา มีเส้นให้หมด ก๋วยเตี๋ยวกระทะร้อน มาค่ะทุกคน แซ่บๆร้อนมาก กระทะร้อนจริง
ร้อนจ๋าเลย
ๆร้อนจ๋า
ร้อนจริงๆอะ
เป่าก่อนนะพี่ เส้นต้องเหนียวต้องร้อน ทำเยอะนะคะ อาจจะกินไม่หมดตอนนี้เลยนะคะ แต่เราจะกินได้เรื่อยๆเนาะพี่เทเนาะ
กินไม่พูดละ
<laughs>
อันนี้ก็อร่อยนะครับ อืม
อันนี้เผ็ด อันนี้ร้อนอ่ะ
แซ่บมาก
แซ่บเข้ากันมาก
อื
อืม
ม ผักนะครับเดี๋ยวผักเรากำลังโต
อันนี้ผักเรากำลังโตนะคะทุกคน
ไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์นะครับจะได้กิน ดอกไม้ก็เพิ่งแตกยอดออกมา
เครื่องอาจจะไม่หมดนะ เพราะว่าเราจะกินเส้นหมด มันจะกลายเป็นเกาเหลาแล้วทุกคน เส้นหมดแล้ว
หนักหนักหนักเครื่อง
เน้น เน้นเครื่อง จัดหนักจัดเต็ม
เส้นไม่หมดมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวอืดเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเส้นอืด อันนี้ก็เผ็ด อันนี้ก็ร้อน อากาศก็หนาว
เข้ากันมาก พูดมาทำอย่างเข้ากันมาก ร้อนหนาว ส้มตำหัวไชเท้านะครับ
หัวไชเท้าเนี่ยจะราคาถูกกว่ามะละกอ มะละกอลูกละหนึ่งหมื่นวอน หัวไชเท้าลูกละสองพันวอนค่ะทุกคน แต่ก็ตำแทนกันได้
อร่อย
รสชาติจะแบบคล้ายๆแตงกวานะคะ แต่เราต้องบีบน้ำที่มันขมๆออกแล้วก็แช่น้ำแข็ง เหมือนเหมือนกินแตงกวาค่ะ ตำแตงกวา อร่อยแทนกันได้เหมือนกัน อืม เข้ากันมาก อืม เคี้ยวตุ้ยๆ พูดไม่จา
แซ่บ นี่
กินมาสักพักเราก็เริ่มอิ่มแล้วทุกคน
ผมหม้อใหญ่นะ
สามห่อ เครื่องจัดเต็ม แต่เส้นไม่เยอะนะ
พอดีครับ
พอดี เครื่องไม่หมด ก็เป็นเกาเหลาทุกคน
เติมมะนาวไปเป็นเกาเหลาทันทีครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม อร่อย
ผักกรอบมาก
แล้วน่าจะมีผักบุ้งเนาะ อันนี้ผักเราก็หาได้ตามที่ มีนะคะทุกคน
ใส่ผักบุ้งจะนัวกว่านี้นะ
ค่ะจะเหมือนเลยเหรอ
วันนี้เราใส่ผักเนาะ
ใส่ ขึ้นช่ายเซลลอรี่ แล้วก็ถั่วงอกดีนะที่มีถั่วงอกทุกคน แต่ว่าก็อร่อยเหมือนกัน คีบใส่ช้อนทำไม
ก๋วยเตี๋ยวเรือใบ
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากๆครับร้อนๆอร่อยมากรสน้ำแบบเกาหลีก่อน สมัครเลยครับส่วนแบบเกาหลีสมัครแท้ๆ
เราต้องไม่หูบแรงไง อืม เส้นหมดแล้วแต่เครื่องเป็นเกาเหลาแล้วทุกคนตอนนี้ อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือกระทะร้อน อืม กลมกล่อมพอดีนะเพราะเราใส่น้ำในปริมาณที่ถูกต้อง
ส่วนแบบเกาหลีดู
จริงอะ
ส่วนแบบเกาหลีนะครับส่วนแบบไทยนะไม่ได้เขาไม่ว่าเขาว่านะครับ
มันจะดูเหมือนไม่อร่อยใช่ปะ
มันว่า
ต้องซูดแรงๆอืม
มันได้อรรถรสในการกินไง ตอนแรกเราก็กินเบาๆใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม วันนี้ก็อร่อยอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมนู
เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ กระทะร้อน <laughs> แล้วก็ส้มตำหัวไชเท้าแสนอร่อยของเราค่ะ
กระทะร้อนมาก
นี่ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย